หย่งจง สาวงามชาวทิเบต ฉายา ซองเฮเคียวแห่งแชงกีล่า ผู้ขับเคลื่อนการท่องเที่ยวทิเบตให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง เรียกได้ว่าเป็นสาวงามที่ช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวสำหรับหย่งจงหรือตัวหมา หญิงสาวชาวทิเบตวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งทำงานเป็นนักแสดงอยู่ที่คฤหาสน์ถูซีในเมืองเชียงเก๋อลี่ลา หรือแชงกีล่า แคว้นปกครองตนเองตีชิ่ง กลุ่มชาติพันธุ์ทิเบตมณฑลยูนาน ตามรายงานหย่งจงกลายเป็นไวรัลเพราะหน้าตาที่คล้ายกับซูเปอร์สตาร์แดนกิมจิอย่างซองเฮเคียว โดยความนิยมของเธอมีส่วนช่วยในการฟื้นฟูการท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก เนื่องจากผู้คนจำนวนมากทั้งในประเทศจีนและต่างประเทศต่างหลั่งไหลกันเข้ามาแห่เดินทางกันมาที่แชงกีล่าเพื่อมาชมความงามของเธอโดยเฉพาะ หย่งจงเกิดในอำเภอเต๋อชิน ซึ่งอยู่ห่างจากแชงกีล่าประมาณ สี่ ชั่วโมง เธอเข้ามาทำงานในฐานะเด็กเสิร์ฟประจำคฤหาสน์แห่งนี้ หลังจากเรียนจบเมื่อ สาม ปีที่แล้วก่อนที่จะได้รับโอกาสให้ก้าวขึ้นมาเป็นนักแสดง ณ ปัจจุบันเธอมีผู้ติดตามบนโลกโซเชียลถึง สองหมื่นเก้าพัน คนเลยทีเดียว กลายเป็นดาวเด่นประจำคฤหาสน์ถูซี คอยโชว์ร้องและเต้นถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมสไตล์ทิเบตให้กับแขกที่มาเยือน ว่ากันว่าบรรดาผู้ที่มาชมการแสดงของเธอนั้นนอกเหนือจากชาวจีนแล้วก็มีนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้อยู่ด้วย ฉันไม่กล้าที่จะไปเมืองอื่นเพื่อไปหาคนที่ฉันชอบ ฉันรู้สึกซาบซึ้งใจจริงๆที่ใครสักคนทำแบบนั้นเพื่อให้ได้พบฉัน เป็นคำกล่าวของหย่งจง หย่งจงบอกว่าเธอเลือกที่จะลาหยุดเฉพาะตอนที่ป่วยหนักหรือไม่ก็มีเหตุจำเป็นที่ต้องกลับไปเต๋อชินเท่านั้น เธอพยายามอย่างเต็มที่เพื่อถ่ายรูปกับแฟนๆทุกคนเพราะไม่อยากทำให้พวกเขาผิดหวังแฟนๆหลายคนบอกว่าพวกเขาไม่เพียงหลงไหลในความงามของเธอ หากยังชื่นชอบท่าทางที่สง่างามของเธอด้วย พร้อมมองว่าเธอมีความงามเฉพาะตัวไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบกับคนดัง ทั้งนี้ด้วยความนิยมของเธอแม้แต่หน่วยงานบริหารวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวท้องถิ่นก็ยังปฏิบัติกับเธอเสมือนว่าเป็นทูตทางการท่องเที่ยว